จนมาวันหนึ่งอาการมันเริ่มผิดปกติไปหาหมอรักษาด้วยแบบซื้อยาคิดเลยว่ามันเป็นโรคประจำตัว นิ้วไปทำงานใส่ถุงถุงมือยางปกติเอ๊ะทำไมนิ้วมันไม่ยอมคลายเช้ามา ข้างซ้ายขวานี่ชานี่พอไปมามันไม่ไหวแล้วก็เลยบอกแม่แม่ก็เลยส่งใช้สิทธิประกันสังคมก็รักษาไปเลยจนเช็คเจาะลงเจาะเลือดตรวจปัสสาวะจนบอกว่าเป็นโรค เอส แอล อี คือประกันสังคมน่ะดีอย่างหนึ่งตอนนั้น รักษาตัวไป เข้าห้อง ไอ ซี ยู ประมาณสามเดือนเนี่ยเช็คบิลการเงินมาให้แม่ดู คือโอ้โหถ้าไม่ได้ประกันสังคมนะ แย่มากแสนฝ่ายังดีใจที่ได้เงินตรงนี้ได้จากสิทธิประกันสังคมนี่ตอนนี้แทงเป็นทุพพลภาพก็ได้เงินจากประกันสังคม เข้าทุกวันที่สิบ สองพันสี่ และก็เงินของผู้พิการทุกวันที่ที่สิบเข้าอีกแปดร้อย เนี่ยครับพอพอกินมีใช้ส่งลูกเรียนอยากให้ฝากไปกับคนที่ส่งประกันสังคมในระบบโรงงานเนี่ย ผมอยากจะเป็น ตัวแทนเลยว่า โอ้ดูแลดีครับพอมันเหมือนแบบ มันถ้าจะใช้เงินใช้เงินอะไรอย่างมุดการรักษาไม่รู้จะหันไปไหนมีสิทธิประกันสังคมมาปุ๊บยื่นเลยบัตร เมื่อก่อนเนี่ยไปหาหมอแล้วไม่ตรงไปยื่นบัตรประชาชนรักษาสิทธิ ดี
ให้กำลังใจให้กำลังใจครอบครัวด้วยนะคะแบบขอบคุณที่ที่ดูแลเป็นเป็นอย่างดีแล้วคิดว่าน่าจะมีโอกาสที่หายเป็นปกติวันนี้นะคะสำนักงานประกันสังคมโดยตัวดิฉันเองนะคะ ผู้ตรวจราชการกรมประกันสังคมจังหวัดนะคะแล้วก็ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของเรานะคะประกอบด้วยมีนักกายภาพบำบัดด้วยนะคะลงพื้นที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเพื่อเยี่ยมเยียนนะคะผู้ประกันตนที่เจ็บป่วยทุพพลภาพนะคะเราจริงๆเรามีโครงการเรียกว่าโครงการสปส.มอบสุขนะคะให้กับผู้ประกันตนที่ทุพพลภาพนะคะวันนี้เรามีโอกาสได้มาเยี่ยมเนี่ยสามรายด้วยกันนะคะซึ่งหลายท่านก็มีผู้ป่วยติดเตียงบ้างนะคะหลายท่านช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็มีนะคะในการตรวจเยี่ยมในแต่ละครั้งเนี่ยนะคะสำนักงานประกันสังคมก็จะมีโครงการเนี่ยไปตรวจเยี่ยม ปีละหนึ่งครั้งนะคะโดยเราได้ไปมอบ เครื่องอุปโภคบริโภคที่ จำเป็นนะคะสำหรับการดำรงชีวิตแล้วก็มี นำนักกายภาพบำบัดนะคะมาให้คำแนะนำในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็ดูแลในเรื่องของการทำกายภาพบำบัดเพื่อให้สามารถที่จะ มีอาการดีขึ้นแล้วสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติอย่างดีเร็วขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นบริการส่วนหนึ่งที่สำนักงานประกันสังคมนะคะมาดูแลผู้ทุพพลภาพซึ่ง เป็นผู้ประกันตนของเรานะคะแล้วเราก็มี ค่าชดเชยนะคะการขาดรายได้ในช่วงที่เป็นผู้ป่วยทุพพลภาพเนี่ยดูแลตลอดชีวิตนะคะซึ่งบางรายก็จะได้ เป็นรายเดือนนะคะเดือนหนึ่งประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทอันนี้ก็จะเป็น สูงสุดนะคะที่ประกันสังคมจ่ายนะคะประกันสังคมคุ้มครองทุกวัยใส่ใจทุกคนค่ะ